พัน คือจะเอาไปสามพันหรือเอาไปสามบาทเอาไปสามพัน
สบายดีเด้อพี่น้องตอนเช้า ได้ มันเลยเนาะ
สบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุขุสุคน วันนี้ก็ส่วนบ่าวดาวมาตัดเครือกล้วยพี่น้องเอ้ย เครือท่านห่อข้าวต้มเครือท่านขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นก็ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ให้บ่าวดาวเพิ่นไปบอก ขู่บอกคน แต่ว่าพอหมออัน ทำ ผ้าขึ้นนะหมอพามนะบอกแล้ว บอกญาติพี่น้องบัดนี้
เจ๊ไปหาใหม่อยู่แล้วลูกแล้วลืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามากก็ บรรยากาศนะคุ้นว่าอยู่จักมันขรึมจักมันเป็นอะไร สภาพอากาศมันนี่
เชื่ออะไรเชื่อนอนอยู่นี่
เด้นี่
เนาะ
เพื่อตัวหมากมันสุกนี่
สุกแล้ว
สุกหมากหนึ่ง
คืนนี้
อืม ขึ้นตัดเอาดู กล้วย
กล้วยนี่ใส่เป็นเครือบ่ให้มันจับ
อืม
โอ้มันได้หลายแค่นี้
เผาขึ้นเผาตัด โอ้ผู้ใหญ่บ้านประกาศแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย
คือว่าเผาได้ ปะได้เผาได้บุญกันสิเหาะ
มามา อุ้ยนักแท้นี่นะลืม ก็พี่น้องเอ้ย สุกหมากหนึ่ง กำลังงามเลยเลยนี่ ซื้อมาห่อข้าวต้มซื้อเอาใหม่เนาะ
เออ
อืมไป กล้วยสุก
มือหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง ก็บ่เต็มหวี ยาม อืม เอาหน่อยก็กินนมแล้วก็รับต่อพี่น้อย ปูดปลาตัวใหญ่แฮะอ่อนบุยๆอยู่ เป็นคู่เป็นคู่ น้องก็ใกล้สิแห้งแล้วพี่น้อย นี่ ยัง ห้ามอยู่เครือนี่ก็เต็มอยู่ กล้วยเครือแล้วก็มะพร้าว มะพร้าวนี่พ่อน้องหลีดได้สิไปขึ้นคนขึ้นให้
ยังบ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่ลืม ลืมจักบ่รู้จักแต่ว่าสิเตรียมหยังแหน่
ก่อนเสาร์เด้
เดี๋ยวให้เขาเจ้าเฮ็ด
ฮะ
ให้เขาเจ้าเฮ็ดผู้เขาเฮ็ดเป็นหั้นนะเราก็ต้องถาม
เฮ็ดก่อนเสาร์ไว้
ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเพิ่นน่ะบ่เด้อ
ก่อนเสาร์ยอดกล้วยยอดอ้อยแล้วก็ อิหยังหลายๆอย่างอะนะคันบักเบ่งน้ำหอมพี่น้อง แล้วก็ให้บ่ได้เพิ่นไปบอก ญาติพี่น้องไว้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เหลืออีกบ่กี่มื้อเอง มื้อนี้ก็วันจันทร์และวัน ศุกร์วัน วันศุกร์น่ะขึ้นเลยแหละพี่น้องเอ้ย วันพฤหัสนี่ยันเตรียมอยู่ เตรียมงาน ถ้วยบวงนำแหละเฮ้ย ขาดเกินในหลายหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ย เสื้อนำ เสื้อสาด
เสื่อหมอนเด้อ
อืม
สาดสิปูเรายังบ่ทันมี
แล้วเมื่อวานเนี่ยบ่ซื้อมา ในห้างใหญ่เด้ ลืมซะลืมบอก เดี๋ยวอั่น ไปเอาซื้อเอาใหม่
บ่ทัน บ่ทันมีจ้ะ ทำพิธีก็จักอิหยังแหน่หลายอย่างถามผู้เฒ่าเพิ่นพู้นแหละผู้เพิ่นรู้จัก ผู้เราฮ้วย บ่รู้จักหยังเลยจักสิใช้จักสิมีหยัง
กระตาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเด้กระตาก็
ตาก็ยังบ่ทัน ได้
เหรียญเหรียญบาท เงินกีบนำ พับ
หลายอย่างเบิ่งสิมาฉีดกระตาเงินแบบ
บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ บุญบรรณมงนี่ก็ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย เหลืออีกสิบ สิบเอ็ดสิบสองมื้อ ใกล้แล้ว วันที่สามสิบ บุญบาทนโมง อีกบ่โดนก็สงกรานต์อีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ไวแท้หลังสงกรานต์ก็ห่วย หอยยามหน้าแล้วบาดนี่ พยาบาลประกาศเป่งๆอยู่ เอามาสิทาง เตรียมหาซอยกันอะไรพี่น้องเอ้ย แขกคนกะ ทีมงานสร้างแล้วก็ญาติพี่น้อง กัน เศษกระตาเงินกระตาทองก่อนพี่น้อง กระตาไปใส่เห็ดปวกเด้เนาะพี่น้อง หอดงามมัน ผลสีเอากระตา
เห็นก็จะเอาไปเห็นไพ่อันอยู่ได้เวลาคือเห็นแล้ว
อืมก็พ่ายหั่นแหละ
ใส่เห็ดผัว
แบบนี้คันเฮาสีสีนั่นนี่มอดสิบ่กินได้ อันนี้มอดก็บ่กินคือเก่าเพราะว่ามันเป็นติวมันบ่
แข็ง
อืม จังเลยมาแล้วพี่น้องเอ้ยไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้ คืนลงนอนเถียงเพิ่นกับนาชาบ่มีหนังบ่มีละคร ให้เบิ่งได้วันเสาร์วันอาทิตย์ มันสิมีแต่วันจันทร์ ตะเวนก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยค่ะ น่ารักไง ผู้ใหญ่บ้านก็ ประกาศเอาลูกบ้านไปเฮ็ดวัดพี่น้องเอ้ยแต่เช้าๆ นั่นโดมึงเด้อได้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เนาะ อ่ะก็ได้สีทิ้ง
อย่าเฮ็ด มักหยอกมาตัวนี้นะเฮ็ดอลีดมาคือกันโดใส่นั่นทั้งโดดทั้งหอมเขาน่ะเพิ่นน่ะ
เอาสีทิ้งนะ
คนดีใจ มาดีใจ
มาดีใจ
นะ
เพราะว่าเบิด
คือเบิดไว้แท้ มันอยู่ทางนั้นตีมันฟิวไปพุด พี่ลมมันไปพุด
อ้าว
อ่ะไม่ยังคือสีมัน
ฉีดให้มันงาม กระตาเงิน สีเงิน
อ่าให้ต้น
มันคือดีนอนกับไผ
นั่งคนเดียว
นอนผู้เดียว นาชาได้สะ
นั่งก็นั่งเตียง
นาชานอนเที่ยงนะพ่อใหญ่บ่ อืม พ่อใหญ่อ่อยอัน พาไปซื้อขนมบ่เมื่อคืนนี่
อืม
พี่ดูจังว่ามาเฮาเฮา ไปโรงเรียนบ่
รถไฟมาตาย ขึ้นรถไฟมาตายคือมาเห่าสนะ เจ็ด
จาก จากรถผู้ใดเด้ ทั้งปากมันสิ ปากขางเออขางทั้งทั้งไต
สีให้มันงาม
แม่น
อากาตะอันอื่นคือบุษ
สีทองยังพันมีซื้อสีทองมาสีอีก
อากาตะก็เป็นสีทองนะ
สีเงินสีทอง
สีขาวบน
สีสำได้สำหนึ่งกับพ่อแล้วนะ
ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
เชื่อสายมัน
ข้างในแบบนั้น
มีบอลเงิน
อืม เก็บไว้ กระตาก็งามงามใบละร้อยเองได้พี่น้องเอ้ย
รุดเดียว
เลยใส่เฮ็ดปวกห้าหน่อไม้
ว่าติติชูดัง
อืม
ที่ตอนแหงแล้ว
แห้งแล้วนี่สีใส่ได้แห้งแล้วบ่ อืมงามดี ไปเตรียมทาสีต่อ อืมพี่น้องเอ้ย
ไปโรงเรียนน้ำข่อยอยู่
<laughs> จ้าเข้ามา โรงเรียนมึงบอกว่าจ้ะ
ไปบ่ ไปบ่
คิดเบิ่งก่อนนะจ๊ะ
ใช่ป่ะ มาเลย
เอาค่ะ
แต่ไม่เป็นยัง
อืม
ได้บ่นี่นะ
จะเกือบเขามาได้
เออได้ที่เขาใส่อัน เกี่ยวกับสลัก
แล้วมันบอกเลย จะขูดอยู่
ปวดอยู่
อืมอย่ามัน
มันแข็งเกเรเลย
งามเลย
เปิดออก
เปิดหน้าต่างสัปดาห์กันเลยอ้าวเพื่อเห็นความสะอาดและมาเหยียบต่อเปิดอีก
ถอดถอด มาเรายังทาสีบ่ทันแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เร่งทาสี ให้มันแล้วซะ
เอ้า
มันล็อกข้างในเลยล็อกข้างเทิง แต่ว่าห้องนอนนี่ยังนี่แล้วบ่ได้ได้
ให้ผมดู ว้าว
มืด
มืดตึ๊บ
มืดตึ๊ดตื้อเลย
อุ้ย เขียน เขียนอะไรวะ
ดีเด้อ แล้วแล้วห้องนี้กะ
เออ
ทาเอาเองพี่น้อง
ไม่ได้ขอมัน
ทาบ่ได้บ่
ได้สีเบิดก่อน
ที่เบิดก่อน
เอ้ย
ไปเร่งถ่ายพี่น้องเอ้ย
แป้งแข็งเกเรเลยบา
ไปบ่ไปอีกแล้วบ่ แป้งน่ะเปลืองเปลืองเลยซื้อมาหลายอันก็เบิด
เอาที่ไหนมาแชร์ก่อน
อืม
อืมอืมอืม จ้าสิไปดูเด็ก
เนี่ยทีแล้วมันมีบ่แล้ว
อืม
ทางใต้บ่
อืมข้างใต้ข้างใต้
อะ
ใครจะไปโรงเรียนน่ะ
เอา
อาชาเด้
จะไปเยอะ
ไปเรียนน้องเนยเด้อ
แต่ปวดทงไว้ได้กูบอกให้เอาธงอันนี้ไป
อืม
ปวดธงไว้
โอ้ยพายไปสิเป็นหยัง
เอาเงินไปซื้อน้ำนี่เนาะ
อืมพายไปแล้ว กูบ่หายดอก
ก็หายได้
มีชุดอยู่บ่ใส่นาชาน่ะ นาชามีชุดอยู่บ่ ชุดขาวมีอยู่บ่
ตอนนี้
เครื่องของน้องเนยได้มีจักชุด โอ้พญาไก่พี่น้องพุดพู หมูแดง
แต่ท้องอ่องบ่มี
เอาไปเขียนน้ำกันให้แล้วปึ้มก็มี พอกันใหม่นะเขียนบ่หลายดอกมื้อนี้นะจักจังได